ผู้จัดการโทรมาว่าเรามีงานน่ะคิดดูในช่วงโควิดเนี่ย
วันนี้มีงานเนาะ เป็นงานเปิดตัวอะไรนะอะไรหมู่บ้านอะไรสักอย่าง
หมู่บ้าน ไม่แล้วไหนงานเปิดหมู่บ้านอ่ะ
นี่แหละงานเปิดหมู่บ้านแล้วดูกูแต่งตัว จะบ้าปะ
ไม่เอาจริงๆนี่คือสรุปว่ามีคนจ้างไหมเนี่ย ไอ้ หนึ่ง สอง สาม วันนี้มีงานเว้ยเฮ้ย
ได้ทำงานเหรอคะ
ครับผมสวัสดีฮะ NOW YOU C-AMY นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม แหมตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายบล็อกอะไรดีนะแต่บังเอิญว่าผู้จัดการโทรมาว่าเรามีงานน่ะคิดดูในช่วงโควิดเนี่ย
วันนี้มีงานเนาะ เป็นงานเปิดตัวอะไรนะอะไรหมู่บ้านอะไรสักอย่าง
หมู่บ้าน ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าเบื้องหลังแบบเวลาเราไปงานน่ะ
เวลาเราไปทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยอีเวนต์
สองผัวเมีย
เราอาจจะเคยเห็นว่าแบบเวลาถ่ายรายการเป็นยังไงใช่ไหมเราเคยพาไปแล้ววันนี้เราจะพาไปดูว่าเวลาเราไปออกงานด้วยกันเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่ วันนี้มันมีธีมป่ะไม่นี่เขายังไม่ได้คุยกับพี่เก๋เลยธีมสีมีไหม
ตรุษจีนปะเขาใส่แดงเดี๋ยวขึ้นไปดูชุดก่อน
เขามีสีแบบว่าออกแนวเลือดหมูอ่ะ
ก็นั่นเขาเรียกแดง
ถ้าสีแดงก็คือสีแดงเลือดหมูก็คือเลือดหมู
แหมบทอยากจะรู้ว่าสีแต่ยังไงต่างกันยังไงวันนั้นแต่งหน้ายังไม่รู้เลยว่าสีส้มสีอ่อนเป็นยังไง
หยุดพักมันขอตบกับเมียแป๊บนึงได้ไหม
เฮ้ยขอนั่งด้วยดิ
นั่งบนตักสิคะ
ได้สิคะป๋า
ทำไมตูดใหญ่อย่างเงี้ยลูก
อ้วนอ้วน
ทำไมคนดูตื่นเต้นกับงานวันนี้จังเลยอะ
ครับ
อ้าว นี่ช่วงโควิดเนี่ยถ้าไม่นับการออกไปอัดรายการเนี่ยงานอีเวนต์นี่ถือเป็นงานอีเวนต์แรกในรอบแบบ
ก็จริง
เป็นปีเลยนะเว้ยเดี๋ยวยูต้องเอาโกกูไปด้วยนะเพราะว่าเผื่อว่าไม่เผื่ออะไรคือแม้ว่าวัคซีนจะใกล้จะมาแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ผมว่าสิ่งที่มันเป็น วัคซีนที่ดีที่สุดคือตัวเองนี่แหละ
Okay.
อยู่ๆกูก็คมกริบขึ้นมา ซีคมกริบ
พร้อมเรียบร้อยเปลี่ยนชุดแล้ว
梦龙西心机，梦送你嘅你西流上。
ไม่ต้องเขาใส่ซาวได้ไม่ต้องร้องเอง
痛苦痛悲痛心痛恨痛失去你。
เป็นไงเป็นไง
โอเคดีมาก
ไหนลองหมุนตัวสิ ลองเดินไปตรงนู้น ไปอีก ไปอีก
แล้วก็ให้แบบ
ออกไปข้างนอกเลย เฮ้ยแต่ไม่เคยเห็นชุดนี้ชุดอะไรคะ
Amy's Closet Amy's Closet Amy's Closet ของอีฉันเองวันนี้เนี่ยเลือกใส่สีแดงเพราะว่าเพิ่งมาใหม่แล้วก็
นี่มีของเลยเปล่า
มีเลยสิคะ
นี่สั่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้ครับขึ้นให้ตรงนี้
นะคะตรุษจีนวาเลนไทน์ใส่ไปเลยค่ะ Amy's Closet
เฮ้ยไปได้แล้วเร็วพี่เก๋นัดไปดีกว่าเดี๋ยวไปทำงานกันไปมานี่
ขายชุดก่อนขายชุดก่อน
โอ้ไป ไปเถอะ
ไปค่ะไปค่ะ You can call me
ฮัลโหลคุณพี่ตอนนี้ผมอยู่แถวตลาดมารวยอ่ะคุณพี่ แล้วยังไงต่อ
เออใกล้แล้วใกล้แล้วพี่ส่งแผนที่ให้เดทไปแล้ว
โอเค
โอเคนี่งานอะไรอ่ะ
งานเปิดหมู่บ้านงานเปิดหมู่บ้านเดี๋ยวลูกค้ารอแล้วเนี่ยใกล้แล้วใช่ไหม
อ๋อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้ละ
อ๋อ
นี่ผมใส่สีแดงกันมานะถูกแล้วใช่ไหม
เออถูกสีแดงตามคอนเซ็ปต์
อ่า โอเคโอเคได้โอเคครับ
เจอกันครับ
จ้ะ
โอเคจ้ะ
แล้วมีไปโชว์ตัวต้องแบบว่าเขาให้ทำอะไรป่ะให้ร้องเพลงป่ะหรือต้องซ้อมป่ะหรือยังไงปกติเพลงหากินเพลงอะไร
ร้องเพลง ก็จะร้องดังหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่นั่นมันกรีดร้องโอ้ตลกอ่ะ
ไปเวอร์อะ
ไม่ได้เป๊ะธรรมดานะ
ไปอะไร
เป๊ะบ้านเปล่า
ตอนสมัยที่อยู่เล่นละครอ่ะเพลงอะไรนะ เธอจะต้องชนะเธอจะต้องไม่แพ้เออลองดิ
เธอจะต้องชนะ
เออ
เธอจะต้องไม่แพ้เย้เย้
เยอะเยอะ เอ้ยอย่าเพิ่งขำดิร้องต่อเร็วเธอจะต้อง
ไม่เอา จำได้แค่นี้
คือตอนนั้นดังพร้อมๆกันนะ ผมเป็นจากีตาความรัก
เป็นจากกีตาร์นี่แดนมิเซอร์เลยเจอหรอก
คุณ แล้วเราต้องไปเล่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
7C คอนเสิร์ต
เออ
ตอนนี้คืออยู่เปิดเวทีก่อนใช่ไหม
ใช่ฉันต้องเปิดเวทีก่อน
เออ
เธอจะต้องชนะ เธอจะต้องไม่แพ้ หากแม้ล้มสักกี่ครั้ง จะคอยเป็นกำลังใจส่งให้เธอเป็นรางวัล จะคอยเชียร์เธออยู่ให้สู้ สู้ตาย
เออ
แล้วก็แบบเนี่ยพวกเด็กใหม่อ่ะ <laughs> จะมาละผมชีโบชีเบะสับปะรดอะไรเงี้ยไม่แต่พอฉันออกไปไม่มีใครกินนะพออีพวกนี้ออกไปวู้กินกันเลย
คืองงมากเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ดังมากอ่ะ
สวัสดีครับ ยังนิ่งกันอยู่ยัง สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขึ้นมาเต้นกันดีกว่าครับ ในวันที่เจอกับความเหงา ก็มีเพื่อนเราที่คอยชิดใกล้ เรามีกันมีความฝันมีดนตรี และยังคงมีพลังสร้างสรรค์ จะช่วยกันทำให้ความฝันจริงสักวันพวกเราไม่ทิ้งกัน ก็เพราะเรามีดนตรีในหัวใจ
และตอนนั้นแหละฉันเดินไป อีนี่มันใครเนี่ย หล่อนะเนี่ย
ไงถ้ามันบอกว่าไอ้พวกนี้เด็กใหม่
เด็กใหม่ก็เสร็จกูเหรอวะ
สุดท้าย เฮ้ยพี่เดชนี่เขานัดเราบ่าย 3:30นะ
มันไกลจังวะ
เออ
เนี่ยเหรอ
นี่หมู่บ้านนี้เหรอ
เอ๊ะพี่เห็นรถตู้คันนั้นใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
ซ้ายเลย
อ๋อซ้ายนี้เหรอ เลี้ยวซ้ายเลยเหรอ
ซ้ายลงมาเลย
เดี๋ยวนะไหนวะ ไหนงานวะ
ไหนวะ ว่าไง
งานเปิดศาลพระภูมิป่ะเนี่ย
พี่เกดบอกว่าอะไรเนี่ย
ไม่มันตรงนี้เหรอ
โทรหาพี่เกดนี่ไงจะลงมาสิ แดดก็ร้อนมาก นี่กูแต่งตัวถูกปะเนี่ยมางานเนี้ย Amy's Closet ควายจะมาขวิดไหมจะใส่สีแดงแบบนี้ ก็เนี่ย ไหนคุณพี่
นั่นคุณพี่ป่ะ
คุณพี่ไง
นั่นใช่คุณพี่ป่ะ
ใช่ ลองไปถามก่อน
ใช่เหรอวะ นั่นคือคุณพี่ป่ะ ไหนงานอ่ะ ไหน
เนี่ย
ไม่แล้วไหนงานเปิดหมู่บ้านอ่ะ
แล้วดูกูแต่งตัว จะบ้าป่ะ
ไม่เอาจริงๆนี่คือสรุปว่ามีคนจ้างไหมเนี่ย ไอ้
นี่
สรุปคือไม่มีงาน
นี่แหละงาน
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือเตรียมไว้ให้แล้วทั้งคู่เลยชุด VIP
ไม่ใช่ชุดนี้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ช่วยดูรองเท้าฉันด้วย
แป๊บนึงนะนี่ทีมงานมึงรู้เรื่องป่ะเนี่ย
รู้ สั่งไว้หลาย
เตรียมหมวกเตรียม เตรียมครบเลย
ไม่ใช่อะไรคือมาไม่ว่าหรอกแต่คือกูจ้างช่างหน้าช่างผมมานึกออกไหม แล้วให้มาทำอะไรเนี่ย
ให้คุณน้องกับศิวัฒน์เนี่ย ไถนาใช่ไหมคุณชาวนาบางกอกมานี่เด้
อ่ะพี่ปอนอยู่ด้วยคุณผู้ชมเนี่ยผู้จัดการผม และเนี่ยคือผัวผู้จัดการผม
มันคือที่ทำข้าวของคุณพี่
ใช่ถูก
อ๋อก็คือตรงนี้เหรอ
ไรซ์เบอร์รี่ข้าวอะไรข้าวอะไร
ไรซ์เบอร์รี่ชาวนาบางกอกค่ะ
ก็คือทำขาย
ขาย
ก็คือจะให้กูมาทำนี่
ผมอ่ะไม่ได้ว่าเลย บอกตรงๆก็ได้กูก็เอาทีมงานมาถ่ายเลยจะไม่ต้องเสียเวลาแต่งตัวโอ้โห
ไปเอาละเว้ย
กูก็ดีใจแทบตายคิดว่าแม่งจะได้ตังค์แล้ว
พวกเราก็ร้อนร้อนรอตั้งนานไปไหนกันมาเนี่ย
โอ้โหเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้กูก็แต่งหล่อมาซะเต็มตีนเลย
ชุดนี้ก็ได้นะจริงๆ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไปถ่ายรูป
โอ้ยเล่นละครกันดีเหลือเกินทุกคน
อ่ะเนี่ยแต่งหน้าทำผมแทบตายเมียดูมีความสุขมากเลยอ่ะมาพี่
เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
เอา
ปอนฮะ
มา
สวัสดีค่ะพี่ปอ
พี่ปอนฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น
เดี๋ยวเราทำอะไรอ่ะพี่ปอน
เดี๋ยวเราจะใส่ EM เราจะหมักดินให้เป็นจุลินทรีย์เพื่อเราจะไม่ใช้สารเคมี
ตอนนี้ แน
จะไม่ไถ
น่าน
่ คือเป็นช่วง
ข้าว
เตรียมดินก่อน
ใช่
ไปลงไปเลยดีกว่า เอาละ ตรงนี้คือ
อ่ะ สะพาน C ตัวเบากว่า C เดินก่อน
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเส้นมันยังไงอ่ะ
อันเนี้ยก็เดินไปก่อนถ้าตกพี่บอลจะได้รู้ด้วย
เฮ้ย
<laughs>
เดินดีๆนะแมนนี่เอาจริง
แล้วพี่ไปเหรอ
อ่ะ
ๆคือถ้าอย่างนี้คือล่วงเลยนะแมนนี่
ล่วงล่วงล่วง
ใจเย็นๆใจเย็นตกน้ำนะ
เฮ้ย
แล้วนี้ถึงยังอ่ะ
นั่นน่ะถึงดินก็ถึงอ่ะ
โอเคมา
โอเค
เดินดีๆอย่างนั้นแหละเดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อย
ไปกันเลยเอากล้องไปด้วยไหม
ไม่คุณอะมาด้วย
ไม่
มาเร็วๆมาเร็วๆเร็ว
เนี่ยเดินได้ละ โอ้ย <laughs>
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ เป็นไงมีความสุขนัก มานี่ นี่คุณนายมานี่
เท้ากูไม่ออก
สมน้ำหน้า ให้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ หลอกกูดีนัก พี่ปอนเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
นี่คือหุ่นยนต์ไถนาของเรา
อ่าฮะ
มันจะตีดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะเอาน้ำ EM วางไว้ตรงนี้
ฮะ
แล้วให้มันหยดให้ทั่วนา
อ๋อแมนนี่เดี๋ยวพี่ปอนเขาจะสอนให้เราเนี่ยไถนากับไอ้เครื่องเนี้ยเวลาจะเดินหน้าทำไงอ่ะ
เดินหน้าเนี่ยมันมีอยู่2อย่างแค่นี้แหละ ไอ้นี่ก็ไป
แล้วเนี่ย
ไอ้นี่ก็คือหยุดไม่มีเบรก
แล้วถ้าสมมติว่ามันจะถึงคูแล้วอ่ะ
ก็ต้องเลี้ยว
แล้วถ้าไม่เลี้ยวอ่ะ
ไปหาละก็ชนเลยดิ
เลี้ยวก็ลงคู
ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาลองดูอ่ะ
แล้วก็ยกไปเลย
ไปแล้วนะ
คันเร่งอยู่ซ้ายมือนะถ้ามันช้าไปอ่ะ
จ้า
ไปสิวัดเก่งอ่ะ ไม่อดตายแล้วค่ะท่านผู้ชมผัวไถนาเป็นแล้วค่ะ
มี่ขับได้เหรอพี่มี่อ่ะ
กระโจยเด็กๆขับเก่งกว่าพี่สิ สามีเก่งจังเลยทำต่อไปค่ะดิฉันรอกินข้าวอยู่
ได้ คุณผู้หญิง ลองดูไหม
ไป เดี๋ยวนะพอไปทำไง
แต่ไปแล้วไม่มีใครช่วยอะไรได้แล้วนะ
มันจะหยุดยังไงอะ
อย่าให้ลงคูนะมา
อ้าวไปเลย
ดันขึ้น
กดเลยนะ
กดไว้กดไว้
สี่ขา
กันไว้กันไว้กันไว้
แรงๆนี่ดันให้สุดเลยดันให้
ได้สุดเลยได้เลย
แล้วปล่อยได้ไหม
ไปให้สุดเลยดันให้ค้างเลย
ตื่นเต้นมากเลย กูเมียนไหวปะวะเนี่ย เลี้ยวได้เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวดิลองเลี้ยว
ลองเลี้ยวเลี้ยวดันซ้าย
โอ้โหเก่ง
ไม่ดันใช้มือดันอย่างเดียวไม่ต้องกดลงดิ นั่นแหละ เป็นไงชาวนา
เก่งเก่ง
ได้แล้ว
เห็นใจแบบชาวนาว่าแบบกว่าจะได้ข้าวมา เมื่อกี้ไอ้ต้องใช้ไอ้ต้องยืนแล้วทำดันทั้งตัวเลยเมื่อกี้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
สนุกสนุกเป็นครั้งแรกนะผมอ่ะไม่เคยเลยที่จะแบบไถนาด้วยควายเหล็กเนี่ยอันนี้ก็ไม่เคยใช่ไหม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เฮ้ยดูเหมือนง่ายแต่แบบโหไม่ได้ง่ายนะหนักมากเลยเมื่อกี้เห็นพี่ซีทำแค่นี้แล้วก็หมุนแล้วนี่ต้องใช้ทั้งตัวเลยลุกขึ้นแล้วโยกทั้งอันกว่ามันจะเลี้ยวได้อะไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะได้ข้าวมาเนี่ย
เอาจริงๆนะ เนี่ยผมว่านะ ถ้าเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีอ่ะ แบบเนี้ย
เมื่อย
คือเอาจริงๆอ่ะเราต้องกินข้าวทุกวันใช่ป่ะพี่บอลก็เลยคิดว่าอะไรที่เรากินทุกวันเราทำเองดีกว่าแล้วเราสบายใจเหลือเราค่อยขาย
ฮะ เนี่ยแค่หลักการ
นี่ที่บ้านเราก็ใช้เราก็กินข้าวของพี่ปอนเหมือน
ใช่ พอเรามีข้าวแล้วอ่ะ
ฮะ
เราต้องมีกับข้าว
อ๋อหิวอ่ะ
พี่บอลเหนื่อยแล้วพวกเธอทำ
เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้พี่บอลกินเอาคนที่ไหนเติ้นคนที่ไหน
ชุมพรชุมพร
เอาเติ้นคนชุมพรเติ้นคนที่ไหน
ชุมพร
นครศรีธรรมราช
นครพนม เกาะได้ปะเนี่ยฮะเกาะกองไฟ ไหนบอกทำเป็นไง
เดี๋ยวทำข้าวผัดเดี๋ยวทำ
นาง ข้าวผัดหนึ่ง
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งสองไข่
แล้วก็ไข่ อยากจะทำไข่ซอสอ่ะ
ซอสอะไรของเขาพูดตั้งแต่บ้านละ
ไข่ดาวอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ไข่ดาวแล้วก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เอาซอสราด
เดี๋ยวรู้เองอ่ะเดี๋ยวดูก็รู้
ใครเขาเคยทำกัน โอ้
เราไม่มีพัดหรอวะจะได้เร็วๆ
เขาทำกันแบบนี้นะจ้าเขาใช้มือจ้า สรุปไม่ได้เลยมาม่าแหละค่อยดู
นี่เราหั่นอะไรหั่นนานแล้วนะ
หั่นหมูหั่นพริกใช้จะหั่นทุกอย่างเลย กระทะไหม้หมดแล้วครับพ่อครัวครับ วุบเดี๋ยวพี่ซีเนี่ยนะคะจะ ผัดผักบุ้งปั๊บแล้วนางก็จะฟับแล้วก็ เทมาปุ๊บอีฉันก็จะรับอย่างนี้เลยค่ะว้าวเอามาพร้อมไป ว้าว ตาดาตาดาดาวตาดาดาตาดาดา ตาดาดา ตาดาดา รอรับเลยครับรอรับเลยครับต้นสามรอก่อนครับ
ไกลแล้วต้นสองใกล้แล้วใกล้แล้วต้นสอง ไปไกลๆดิ
โอ้โหใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ มา
ไปไกลๆตรงนู้น
มันจะลอยเลยขนาดนั้น
พร้อม
ไม่พอไม่พอ
พร้อม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้ว
ต้นสามเช็คบิลเลยครับเช็คบิลเลยครับต้นสาม
โอ้
ทำไมรับไม่ได้อ่ะ
เอาใหม่ได้ปะเอาใหม่ได้ปะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่ได้มันลงพื้นแล้ว
มันกินได้
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
พอแล้วมันลงพื้นแล้ว หยุดกินได้แล้วหยุดกินหยุดกินเดี๋ยวนี้ เมนูต่อไป อร่อยค่ะ ข้าวผัดค่ะ เย้
เย้
เสร็จแล้ว
หิวข้าว อ่ะวันนี้ต้อง
โอ๊ยเหนื่อยไหมคะคุณวันนี้
บอกว่าก็เราได้รับความรู้สึกของการเป็นชาวนาแม้จะเป็นนิดเดียวนะเราก็รู้สึกได้ว่ามันเหนื่อยจริง
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเรากินข้าวเราก็ต้อง
ๆต้องขอบคุณ
กินให้หมดนะคะอย่ากินทิ้งกินขว้าง
โดยเฉพาะเนี่ยนะข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับดีมากเลยของนี่ชาวนาบางกอกของพี่ปอนกับพี่เก๋ฝีมือผม
ของใครคะของใครคะ กว่าจะได้มา
คุณลองทานดู
ได้ค่ะ
นี่เป็นไงคุณผู้ชม
อร่อยจังเลยค่ะอร่อยมาก
บางทีชีวิตแบบเนี้ยไม่ต้องร่ำรวยมากมีข้าวหนึ่งจานปลาทูหนึ่งตัวแต่ได้กินกับคนที่เรารักแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ก็ใส่หูทำไมเนี่ย อย่าลืมน้ำพริกนี้
อะไร จงสู้ ไทยอินของเพื่อนไม่มีลูกค้าเข้าเราก็เข้ากันเองเนี่ย
คราวหน้านะคะเราจะไปไหนกันก็ติดตามกันให้ดีนะคะอร่อยไหมคะ โอ้โหนี่กินไม่ถึงเลยอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะกับ Now You See Me ค่ะ
บ๊ายบาย Love you ที่หลอกคุณ
ขอบคุณคุณพี่ที่หลอกมานะคะ
ที่หลอกมาวันนี้
ชวนมาดีๆกูก็มาแล้วเนี่ย